ตอนที่ 1608 ชื่อตอนว่าสังหารเซียนอีกครั้ง เดี๋ยวก่อน ทำไมนายท่านม้าถึงโดนหมายหัวไปด้วย สุนัขตัวดำรีบเผ่นหนี ด้วยความเร็วของมันน่าอัศจรรย์มาก ไม่คิดว่ามันจะสามารถหลบหลีกออกจากระยะการโจมตีของเซียนได้ทัน หอคอยน้อย หลิงฮั่นเค้นเสียงในใจ ครืนพริบตานั้นเอง พลังบ่มเพาะของเขาก็ทะยานสูงขึ้น เป็นระดับสร้างสรรพสิ่งขั้นสูงสุด เขาผลักฝ่ามือออกไปตอบโต้การโจมตีของหูตงผิง ท่าจะไม่ดีแล้ว หูหลัวรีบลุกขึ้นและพุ่งทะยานจู่โจมเข้าใส่หลิงฮัน ณ เวลานี้เขาปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกไปอย่างไม่ลังเล รอบกายของเขามีประกายแสงสีทองจากอำนาจแห่งเต๋าถูกปลดปล่อยออกมา ตูม น่าเสียดายที่เขาลงมือช้าเกินไป ฝ่ามือของหลิงฮันบดขยี้ร่างของหูตงผิงกลายเป็นฝนโลหิต โดยแม้แต่เศษกระดูกก็ไม่หลงเหลือเอาไว้ เจ้าตัวบัดซบ หูหลัวคำรามใส่ท้องฟ้า ผมอันขาวโพลนของเขาสยายออกด้วยความเกรี้ยวกราด จิตสังหารอันรุนแรงก่อให้เกิดเป็นคลื่นพลังสั่นสะเทือนไปทั่วพื้นที่ คนอื่นๆโดยรอบชะงักแน่นิ่ง เซียนถูกสังหาร นี่หลิงฮั่นกลายเป็นนักล่าเซียนไปแล้วหรืออย่างไร พวกเขาไม่รู้เลยว่าในดินแดนใต้พิภพหลิงฮั่นโหดเหี้ยมยิ่งกว่านี้เสียอีก ที่นั่นเขาสังหารเจ้าอสูรไปแล้วนับร้อย สังหารมันเลย สังหารมันเลย สุนัขตัวดำสะบัดก้นและตะโกนจากระยะไกล กางเกงในโลหะของมันสะท้อนแสงดวงอาทิตย์สว่างเจิดจ้า ใบหน้าของฮูหลัวกลายเป็นโหดเหี้ยม เขาชี้นิ้วไปยังทิศทางของสุนัขตัวดำและปลดปล่อยคลื่นแสงอันรวดเร็วออกไป หลิงฮันรีบสะบัดมือ ทันใดนั้นร่างของสุนัขตัวดำก็หายไป หลังจากคลื่นแสงลอยผ่านพ้นไปหนึ่งลมหายใจ ร่างของสุนัขตัวดำกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในตำแหน่งเดิม เจ้าหนูบัดซบ เจ้ากล้าขัดขวางข้า ฮูหลัวคำรามและผลักฝ่ามือเข้าใส่หลิงฮัน เจ้าเป็นใคร ทำไมข้าถึงจะไม่กล้า หลิงฮั่นปล่อยการโจมตีเข้าไปประทะกับหูหลัว ตูม การประทะกันของทั้งสองก่อให้เกิดคลื่นกระแทกกันรุนแรง จนมิติปริแตก ทุกคนตกตะลึง ก่อนหน้าที่หลิงฮั่นใช้อำนาจของโลหิตราชาเซียน ก็น่าสะพรึงกลัวมากพอแล้ว แต่ตอนนี้เขาน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า จะเป็นไปได้อย่างไรที่หลิงฮั่นจะสามารถโต้ตอบกับราชาเซียนตัวจริงได้อย่างซึ่งซึ่งหน้า เป็นไปไม่ได้ ใช่เหมียวโอดครวญ เขายังพอจะมีสติเหลืออยู่ทำให้เห็นว่าหลิงฮั่นในตอนนี้ทรงพลังขนาดไหน เจ้าผสานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ให้เป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ หัวหลัวสูดลมหายใจเข้าลึก เขาพยายามแสดงออกทางสีหน้าอย่างไม่แยแส แต่ความจริงเขารู้ตัวดีว่าตนเองนั้นอ่อนแอกว่าหลิงฮั่นในตอนนี้มาก เรื่องที่หลิงฮั่นสามารถผสานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ทั้งสองดินแดนให้เป็นหนึ่งได้นั้น ไม่ใช่ความลับภายในพันธมิตรทลายสวรรค์ แต่ที่ฮูหลัวคาดไม่ถึงคืออำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของหลิงฮั่นจะยกระดับจากสายน้ำนิรันดร์มาเป็นระดับสร้างสรรพสิ่งตามพลังบ่มเพาะที่เพิ่มขึ้นด้วย <laughs> ตกใจเหรอ หลิงฮั่นหัวเราะ เขาควบแน่นเพลิงเก้าสวรรค์ให้เป็นดาบ และจู่โจมเข้าใส่หูหลัวต่อ ไม่ใช่แค่ตกตะลึง แต่เรียกว่าหวาดกลัวเลยจะดีกว่า หูหลัวเข้าใจในทันทีว่าทำไมหลิงฮั่นถึงกล้ากลับมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่แท้ เขาก็มีวิธีการลึกลับบางอย่างที่ทำให้ตนเอง ยกระดับพลังบ่มเพาะให้กลายเป็นระดับสร้างสรรพสิ่งสูงสุดได้ แถมมีอำนาจถึงกฎเกณฑ์ที่สมบูรณ์ด้วย เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วไม่ใช่ว่าหลิงฮันจะสามารถเปิดเส้นทางเข้าสู่ดินแดนแห่งเซียนได้เลยหรอกหรอ นั่นคือสิ่งที่หูหลัวคิด แต่ว่าไม่ว่าหลิงฮั่นในตอนนี้จะทรงพลังแค่ไหน พลังบ่มเพาะในตอนนี้ก็ไม่ใช่พลังบ่มเพาะที่แท้จริงของเขาทำให้ไม่สามารถเปิดเส้นทางสู่ดินแดนแห่งเซียนได้ เซียนคนอื่นๆของตระกูลหูก็เห็นถึงพลังของหลิงฮั่นแล้วเช่นกัน ราชาเซียนของตระกูลหูอีกคนพุ่งทะยานเข้ามา และร่วมมือกันกับหูหลัวจัดการหลิงฮั่น รนหาที่ตาย หลิงฮั่นกล่าวด้วยน้ำเสียงโหดเหี้ยม คนที่จะตายคือเจ้า หูหลัวกล่าวในเมื่อเขาได้เห็นแล้วว่าหลิงฮั่นมีพลังที่แข็งแกร่งด้วยตัวเอง จึงไม่น่าจะมีขุมอำนาจใดคอยช่วยเหลือเขาอยู่ สิ่งที่พวกเขาต้องทำมีเพียงสังหารหลิงฮั่นและครอบครองมรดกของราชานิรันดร์แต่เพียงผู้เดียว ตาย เขากับราชาเซียนอีกคนปลดปล่อยกระบวนท่าที่ทรงพลังที่สุดเข้าใส่หลิงฮั่น หลิงฮั่นรับมือการโจมตีที่พุ่งเข้ามาพร้อมกับกล่าว บางทีพวกเจ้าอาจจะยังไม่รู้ ในดินแดนใต้พิภพข้าสังหารเจ้าอสูรไปแล้วกว่า100ชีวิต และมี20ชีวิตเป็นอย่างน้อยที่มีพลังระดับเจ้าอสูรสวรรค์ กับแค่พวกเจ้าไม่กี่คน ย่อมไม่ขนามือข้า ต้องเป็นเรื่องไร้สาระที่มันแต่งขึ้นมาแน่ หูหลัวและราชาเซียนอีกคนคิดในใจ พวกเจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจ แต่ภายใน3กระบวนท่าข้าจะส่งพวกเจ้าไปลงนรกให้ดู หลิงฮั่นกระตุ้นพลังของเพลิงเก้าสวรรค์ ถึงแม้เขาจะสามารถเอาชนะทั้งสองได้ โดยไม่พึ่งพาสิ่งนี้ แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะสังหารพวกเขาภายใน3กระบวนท่า หลิงฮั่นปลดปล่อยอำนาจของเพลิงเก้าสวรรค์ออกไป ต่อให้พวกหูหลัวทั้งสองจะเป็นราชาเซียน แต่เพียงแค่2กระบวนท่าพวกเขาก็ตกอยู่ในสภาพย่ำแย่แล้ว เมื่อดาบเพลิงถูกสะบั้นออกไปเป็นครั้งที่3กายหยาบและดวงวิญญาณของพวกเขาก็ถูกเผาผลาญกลายเป็นเถ้าธุลี เซียนคนอื่นๆของตระกูลหูตกตะลึงและหวาดกลัว พวกเขารีบปลดปล่อยคลื่นแสงแห่งเตาสีทองเพื่อที่จะหลบหนี แต่หลิงฮันก็ได้ใช้ห้วงมิติเอกเทศกักขังพวกเขาเอาไว้ หนึ่งลมหายใจ เมื่อร่างของพวกเขาปรากฏออกมา คลื่นดาบก็พุ่งทะลวงบดขยี้พวกเขาสิ้นชีพภายในพริบตา เซียน6คนถูกสังหารไม่เหลือซาก แทบจะพร้อมๆกัน ทุกคนที่มองดูอยู่ตกตะลึงจนร่างแข็งค้าง พวกเขารู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความจริง หลิงฮันไร้เทียมทานอย่างแท้จริง ครั้งนี้เขาสังหารราชาเซียนไปถึง2คน หลิงฮั่น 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 เหล่าศิษย์ส่งเสียงโห่ร้องราวกับคลื่นยักษ์กระหน่ำ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้จะอยู่ในความทรงจำของพวกเขาไปตลอดกาล และถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น หลิงฮั่นยิ้มให้กับทุกคนโดยไม่มีท่าทีหยิ่งยโส นี่ไม่ใช่พลังของเขาเอง วาสนาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ครั้งถูกใช้ไปจนหมดแล้ว หากพบเจอกับเซียนครั้งต่อไป ต่อให้จะเป็นเพียงเซียนระดับต้น เขาก็ทำได้เพียงเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในหอคอยทมิฬ เพียงแต่ว่าหลังจากการต่อสู้ในวันนี้ ชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปทั่วจักรวาล ดินแดนต้องห้ามต่างๆ จะต้องเปลี่ยนท่าทีที่มีต่อเขา และคงไม่กล้าตั้งตนเป็นศัตรู พวกเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าหลิงฮั่นสามารถยกระดับพลังได้อีกกี่ครั้ง หลิงฮั่นเก็บอุปกรณ์มิติของตระกูลหูมาตรวจสอบ ภายในเต็มไปด้วยทรัพยากรบ่มเพาะมากมาย ซึ่งเขาได้มอบพวกมันให้กับสำนักลองดารา เพื่อเป็นค่าชดเชยจากการกระทำของเขา หากทรัพยากรเหล่านี้ยังไม่พอ ก็ต้องรอให้เขามีพลังมากพอในการกวาดล้างดินแดนต้องห้ามแปดศิลาให้สิ้นซากเสียก่อน แม้ตระกูลหูยังมีราชาเซียนอยู่อีกหนึ่งคน แต่ราชาเซียนคนนี้ก็ไม่ใช่ราชาเซียนสูงสุด การที่ตระกูลหูสูญเสียเซียนจำนวนมากไปพร้อมกันเช่นนี้ คงถึงคราวที่ตระกูลหูจะต้องตกต่ำแล้ว ตอนที่ 1609 ชื่อตอนว่าผูกมิตร การต่อสู้ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง แต่กว่าข่าวจะแพร่กระจายออกไปให้รู้ทั่วกัน ก็คงต้องใช้เวลาเนื่องจากจักรวาลนั้นกว้างใหญ่เกินไป การใช้ชีวิตของหลิงฮั่นไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิม เขาเก็บตัวบ่มเพาะพลังอย่างต่อเนื่อง และชี้แนะจักรพรรดิพิรุณ ชื่อเหริน ติงผิง และสหายคนอื่นๆ เกี่ยวกับการผสานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ทั้งสองดินแดน โดยให้พวกเขาลองฝึกฝนอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของดินแดนใต้พิภพจากภายในหอคอยทมิฬ หลังจากฝึกฝนอยู่ใต้ต้นวัฏสงสาร1เดือน เซียนหวูเซียง ติงผิง จิวเหยา ซือเหริน และคนอื่นก็ต้องส่ายหัว พวกเขาผสานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ทั้งสองดินแดนไม่สำเร็จ การที่พวกเขาจะผสานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ทั้งสองเข้าด้วยกันนั้น อาจจะทำไม่ได้ อย่างมากที่สุด พวกเขาพอจะคงสภาพไว้ได้ และเมื่อออกจากหอคอยทมิฬ อำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของดินแดนใต้พิภพที่พวกเขาฝึกฝนมา จะถูกสวรรค์และปฐพีของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ลบล้างหายไปทันที มีเพียงจักรพรรดิพิรุณที่ฝืนดันทุรังฝึกฝนต่อ และ2เดือนต่อมาเขาก็ผสานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ทั้งสองได้สำเร็จ ถึงแม้จะเป็นเพียงอำนาจกฎเกณฑ์ระดับต่ำสุดของระดับพลังบ่มเพาะ แต่ก็สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก หลิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกชื่นชมพี่สองของเขาผู้นี้ จักรพรรดิพิรุณนั้นไม่มีหอคอยทมิฬหรือทักษะบ่มเพาะราชานิรันดร์ เขาพัฒนาทุกอย่างขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองทีละก้าว คนผู้นี้คืออัจฉริยะแห่งวิถีวรยุทธ์แห่งแท้จริง ทุกคนได้รับเม็ดยามาจากหลิงฮั่น ทำให้พวกเขาทุกคนใกล้จะบรรลุเป็นระดับสายน้ำนิรันดร์แล้ว หลิงฮั่นพยักหน้า หากทุกคนทะลวงผ่านระดับสายน้ำนิรันดร์เมื่อไหร่ เขาก็คงต้องพัฒนาเม็ดยาใหม่อีกครั้ง เพื่อไม่ให้ประสิทธิภาพของเม็ดยารุนแรงเกินไป ทุกวันนี้หากไม่คิดค้นเม็ดยาเขาก็จะไปเรียนรู้ศาสตร์รูปแบบอาคมกับเซียนหมิงซินหรือไม่ก็สะสมปราณก่อเกิดเพื่อทะลวงผ่านไประดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงสุด 3 เดือนต่อมาจักรพรรดินีควบแน่นสร้างดวงดาวในวิถีโคจรดาราจักรได้ถึง1 ล้านดวงได้สำเร็จ หรือก็คือนางก้าวสู่ระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสมบูรณ์อย่างเต็มตัวแล้ว เมื่อทะลวงผ่านขั้นพลังก็ต้องรับทัณฑ์สายฟ้าสวรรค์ เพียงแต่ว่าจักรพรรดินีมีร่างแยกทั้ง9ที่สามารถช่วยกันแบ่งเบาความรุนแรงของทัณฑ์สายฟ้าสวรรค์ได้ กล่าวก็คือความรุนแรงของทัณฑ์สายฟ้าสวรรค์ที่นางได้รับนั้น จะอ่อนพลังลงถึง10 ส่วน ถัดจากนางหลิงฮั่นก็สะสมปราณก่อเกิดพร้อมแล้วเช่นกัน เขาทำการทะลวงผ่านระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงสุด และรับทัณฑ์สายฟ้าสวรรค์ เขาสลายพลังป้องกันเพื่อใช้ทัณฑ์สายฟ้าสวรรค์ขัดเกลากายหยาบ คลื่น ในขณะเดียวกันนี้เองคลื่นแห่งเต๋าสีทองก็ลอยลงมาจากท้องฟ้า อำนาจแห่งเซียนปกคลุมไปทั่วอากาศ เซียนชิงชาและเซียนคนอื่นๆปรากฏตัวพร้อมกัน อีกฝ่ายที่มาจะต้องเป็นตัวตนระดับเซียนไม่ผิดแน่ ข้าคือชิงอวีจากดินแดนต้องห้ามรุ้งพิสุทธิ์ เมื่อคลื่นแห่งเต๋าสลายหายไปก็ปรากฏเป็นร่างของเซียนผู้หนึ่งกับรุ่นเยาว์อีก3 คน ที่ยืนอยู่ด้านหลัง ทั้ง3 คนเป็นจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ที่ไม่ว่าคนไหนก็มีกลิ่นอายดั่งมังกรในหมู่มนุษย์ คารวะผู้อาวุโส เซียนชิงชารีบทำการคำนับ อีกฝ่ายคือราชาเซียน ชิงอวีพยักหน้าก่อนจะหันไปมองบนฟ้า เมื่อเห็นหลิงฮั่นที่กำลังสลายพลังป้องกันกายหยาบของตัวเอง เพื่อรับทัณฑ์สายฟ้าสวรรค์ เขาก็แสดงท่าทางตกตะลึงอย่างปิดบังไม่มิด รุ่นเยาว์ผู้นั้นคือหลิงฮั่นอย่างนั้นหรอ เขาเอ่ยถาม ผู้อาวุโสเดาไม่ผิด เซียนชิงช้ากล่าวตอบอย่างสุภาพ เพียงแต่ภายในใจของเขานั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสลดเล็กน้อย แต่เดิมแล้วในเขตดวงดาวนับร้อยนี้ เขาเคยเป็นปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดแท้ๆ แต่พักนี้กลับมีราชาเซียนหลายคนปรากฏตัว จนเขาต้องลดตัวลงมาแสดงความเคารพต่ออีกฝ่าย ชิงอวีแน่นิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะกล่าว เหล่าเซียนของดินแดนต้องห้ามแปดศิลาตกตายที่นี่อย่างนั้นหรอ ขอรับ เซียนชิงช้ากล่าวอย่างหนักแน่น ดูเหมือนในที่สุดข่าวการต่อสู้ก่อนหน้านี้ก็แพร่งพรายไปถึงหูของดินแดนต้องห้ามอื่นๆ เล่าเหตุการณ์มาให้ละเอียดหน่อย เซียนชิงอวีกล่าว เซียนชิงช้าเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดจากมุมมองของเขาออกไป พร้อมกับดึงภาพจากความทรงจำของเขาในช่วงเวลานั้นออกมาให้อีกฝ่ายดู ภาพที่ปรากฏคือราชาเซียนทั้งสองร่วมมือกันโจมตีหลิงฮัน แต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกหลิงฮันสังหารภายใน3กระบวนท่า เซียนชิงอวีที่เห็นเช่นนั้นก็เปลี่ยนสีหน้าทันที ก่อนหน้านี้แม้เขาจะยืนยันการหายตัวไปของราชาเซียนตระกูลหูทั้งสองได้แล้ว แต่เขาก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าอาจจะเป็นฝีมือของดินแดนต้องห้ามอื่นๆที่ทรงพลังได้ทำการลงมือเอง แล้วใช้ชื่อของลิงฮั่นมาเป็นข้ออ้าง แต่ตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าการคาดเดาของเขานั้นผิดพลาด รุ่นเยาว์ผู้นี้น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง รุ่นเยาว์ทั้ง3คนที่อยู่ด้านหลังเซียนชิงอวี ก็ตกตะลึงเช่นกัน พวกเขาไม่คาดคิดเลยว่า คนที่มีระดับพลังต่ำกว่าแม้กระทั่งพวกเขาจะสามารถสังหารเซียนได้ ที่สำคัญก็คือเซียนที่ถูกสังหารเป็นถึงราชาเซียน2คน เซียนชิงอวีสลัดสีหน้าตกตะลึงทิ้งและตัดสินใจได้ว่าจะสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับหลิงฮั่น เขาหยุดนิ่งและไม่กล่าวอะไร แล้วรอให้หลิงฮั่นผ่านทันสายฟ้าสวรรค์เสร็จแล้วค่อยเข้าไปพูดคุย เซียนฉิงเฉาไม่กล้าเปิดปากแสดงความคิดเห็นหรือไปจากที่นี่ เขาทำได้เพียงยืนนิ่งๆอยู่ข้างกายอีกฝ่ายด้วยความรู้สึกสลดใจ เขาคาดเดาได้ว่าเซียนชิงอวีเป็นเพียงราชาเซียนคนแรกที่มาที่นี่ และหลังจากนี้จะมีเซียนที่ทรงพลังคนอื่นปรากฏตัวเพิ่มขึ้นอีก ครึ่งวันต่อมาหลิงฮั่นผ่านทันสายฟ้าสวรรค์สำเร็จ และโคจรหยดวารีอมตะ ร่างของเขาฟื้นฟูสภาพอย่างสมบูรณ์ ราวกับไม่เคยได้รับบาดแผลใดๆมาก่อน แน่นอนว่าสิ่งนี้ย่อมทำให้เซียนชิงอวีและรุ่นเยาว์ทั้ง3คนตกตะลึง สหายน้อย เซียนชิงอวีโบกมือให้กับหลิงฮั่นและเผยรอยยิ้ม หลิงฮั่นเหินร่างลงมาและกล่าว คารวะผู้อาวุโส เซียนชิงอวีแน่นิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะกล่าว สหายน้อย เจ้าสร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง แม้แต่ราชาเซียนก็ยังถูกเจ้าสังหาร ต่อหน้าเจ้าข้าไม่กล้าตั้งตัวเป็นผู้อาวุโสหรอก หากเจ้าเกิดไม่พอใจแล้วลงมือสังหารข้า ข้าจะทำอย่างไร เขาจงใจพูดหยอกล้อ เรียกข้าว่าพี่ชายก็ได้ เซียนชิงอวีกล่าวต่อ สามรุ่นเยาว์ของดินแดนต้องห้ามรุงพิสุทธิ์ตกตะลึง ในมุมมองของพวกเขาประมุขนั้นเป็นคนจริงจังตลอดเวลา การที่ได้เห็นอีกฝ่ายพูดล้อเล่นเช่นนี้ทำให้ความเชื่อมั่นของพวกเขาพังทลายลงไม่มีเหลือ แถมยังจะให้เรียกว่าพี่ชายอย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้ว หลิงฮั่นยิ้มตอบและกล่าว เช่นนั้นข้าก็ไม่ขอปฏิเสธ หลิงฮั่นสนทนากับเซียนชิงอวีอยู่เป็นเวลานาน หัวข้อหลักที่พวกเขาพูดคุยกันก็คือเรื่องรวมทั้งสองดินแดนให้กลับเป็นหนึ่งเดียว แม้ดินแดนต้องห้ามรุงพิสุทธิ์จะไม่ได้เข้าร่วมกับพันธมิตรทลายสวรรค์ แต่อำนาจของพวกเขาก็ไม่ได้อ่อนแอ และร่วงรู้ถึงวิธีการเข้าสู่ดินแดนแห่งเซียน ก่อนหน้านั้นทั้งเรื่องรวมดินแดนทั้งสองและเรื่องเปิดเส้นทางสู่ดินแดนแห่งเซียนนั้น เป็นเพียงทฤษฎีที่เพ้อฝัน แต่หลังจากการปรากฏตัวของหลิงฮั่นและเหตุการณ์ที่เขาสังหารราชาเซียนได้ทำให้ดินแดนต้องห้ามรุงพิสุทธิ์เริ่มมีความหวังขึ้นมา พวกเขาจะต้องลงเรือลำเดียวกับหลิงฮั่นให้ได้ ต่อให้ประสานดินแดนทั้งสองให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวไม่สำเร็จ พวกเขาก็ยังสามารถให้หลิงฮั่นพาเข้าสู่ดินแดนแห่งเซียนได้อยู่ดี ด้วยเหตุผลต่างๆนานานี้ราชาเซียนชิงอวีจึงเดินทางด้วยตนเอง ตอนที่ 1610 ชื่อตอนว่าเซียนรวมตัว ท้ายที่สุด ดินแดนต้องห้ามรุงพิสุทธิ์ก็ก่อตั้งพันธมิตรร่วมกับหลิงฮั่นข้อตกลงของพวกเขาคือ หากฝ่ายใดมีปัญหาอีกฝ่ายต้องยื่นมือเข้าช่วย นี่คือความจริงใจที่ราชาเซียนชิงอวีแสดงให้หลิงฮั่นเห็น ไม่เช่นนั้นแล้วต่อให้ไม่มีข้อตกลงนี้ ราชาเซียนชิงอวีต้องกังวลด้วยหรือว่า จะมีใครกล้าสร้างปัญหาให้กับดินแดนต้องห้ามรุงพิสุทธิ์ ยังไม่ทันที่คนของดินแดนต้องห้ามรุงพิสุทธิ์จะจากไป ดินแดนต้องห้ามอีกขุมอำนาจหนึ่งก็ปรากฏตัว อีกฝ่ายเป็นดินแดนต้องห้ามที่นำโดยราชาเซียนเช่นกัน และนำรุ่นเยาว์มาด้วยอีก4คน พวกเขาไม่ได้มาด้วยเจตนาชั่วร้าย หลังจากนั้นดินแดนต้องห้ามอื่นๆก็ปรากฏตัวตามๆกัน ดาวมู่ถูในตอนนี้มีตัวตนระดับเซียนมารวมตัวกันราวกับหมู่เมฆ เซียนจากดินแดนต้องห้ามต่างๆ มีท่าทีสุภาพต่อหลิงฮั่นเป็นอย่างมาก หลังจากที่เห็นภาพจากความทรงจำที่หลิงฮั่นสังหารราชาเซียนตระกูลหูทั้งสอง บรรยากาศของดาวมู่ถูในตอนนี้เต็มไปด้วยความสมานฉันท์เซียนทุกคนล้วนแต่ขอเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับหลิงฮั่น มีดินแดนต้องห้ามบางขุมอำนาจ ถึงขนาดเสนอการแต่งงานให้กับหลิงฮั่นเลยด้วยซ้ำ เหล่าดินแดนต้องห้ามมอบสมบัติมากมายเป็นของกำนัลแก่หลิงฮั่น แม้สมบัติเหล่านั้นจะค่อนข้างล้ำค่า แต่ก็ไม่ได้มีสมบัติระดับเซียนที่หลิงฮั่นต้องการ เนื่องจากสมบัติระดับนั้นมันล้ำค่าเกินไป หากไม่มอบให้ ก็แค่ขอซื้อมาก็พอ ด้วยการที่ว่ามีเซียนจำนวนมากอยู่ที่นี่ หลิงฮั่นจึงเปิดงานแลกเปลี่ยนสมบัติง่ายๆขึ้น ตอนนี้ชื่อเสียงของเขากำลังไปที่โจทย์จันดินแดนต้องห้ามทั้งหมด จึงเข้าร่วมการแลกเปลี่ยนสมบัติด้วย เพียงแต่ใช้ว่าทุกดินแดนต้องห้ามจะมีประมุขเป็นตัวตนระดับราชาเซียน ดินแดนต้องห้ามที่มีทั้งขุมอำนาจที่ทรงพลังและอ่อนแอ พวกเขามีทั้งประมุขที่เป็นราชาเซียน เซียนระดับสูงหรือเซียนระดับกลาง หลิงฮั่นนำใบของต้นวัฏสงสารออกมา และต้มเป็นน้ำชาแจกให้กับเซียนทุกคนได้ลองนิดหน่อย เพียงแค่ได้ชิมเซียนทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที สิ่งนี้ทำให้พวกเขารู้แจ้งได้อย่างน่าอัศจรรย์ สมบัติที่แสนจะล้ำค่า พวกเขาจะตกตะลึงก็ไม่แปลก ต่อให้เป็นในดินแดนแห่งเซียน ราชาเซียนก็ยังสามารถรู้แจ้งอำนาจแห่งกฎเกณฑ์สวรรค์และปฐพีผ่านใบของต้นวัฏสงสารได้ แต่แน่นอนว่าต้นวัฏสงสารของหลิงฮั่นนั้น ยังไม่มีอำนาจเทียบเท่ากับต้นวัฏสงสารที่แท้จริง ทำให้ใบของมันไม่มีผลใดๆต่อราชานิรันดร์ แต่ระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้กับระดับขอบเขตตำหนักอมตะอาจจะมีผลเล็กน้อย ส่วนสำหรับระดับโลกียนิพพานกับระดับแบ่งแยกวิญญาณ ใบจากต้นวัฏสงสารของเขาก็ยังถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่า เพราะฉะนั้นแล้วมีหรอที่จะไม่ได้ผลต่อเซียนเหล่านี้ หลิงฮั่นใช้ใบของต้นวัฏสงสารแลกเปลี่ยนกับแร่โลหะเซียน เพื่อนำมายกระดับดาบอสูรนิรันดร์ แม้เขาจะสังหารเจ้าอสูรเป็นนับร้อยก่อนหน้านี้ แต่แร่โลหะเซียนที่เก็บเกี่ยวมาได้ ก็ยังไม่มากพอที่จะยกดาบอสูรนิรันดร์ให้ก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ แม้เซียนบางคนจะเกิดความโลภจนอยากจะลงมือแย่งชิง แต่พวกเขาได้เห็นภาพที่หลิงฮั่นลงมือสังหารราชาเซียนไปถึง2คนแล้ว ยิ่งกว่านั้นก็ยังมีข่าวที่เพิ่งมาถึงด้วยว่าในดินแดนใต้พิภพหลิงฮั่นสังหารเจ้าอสูรไปแล้ว100กว่าคน และจำนวน20กว่าคนในนั้นก็ยังไปถึงเจ้าอสูรสวรรค์อีกด้วย เมื่อรับรู้ข่าวนี้เหล่าราชาเซียนก็ยิ่งอยากจะผูกมิตรกับหลิงฮั่นมากขึ้นไปอีก ในขณะที่เซียนระดับสูงและเซียนระดับกลางเปลี่ยนมามีท่าทีนอบน้อมต่อหลิงฮั่นอย่างถึงที่สุด ไม่มีใครรู้ว่าหลิงฮั่นยังใช้พลังลึกลับที่ว่าได้อีกกี่ครั้ง ตราบใดที่ยังใช้ได้อีกเพียงครั้งเดียว ก็พอแล้วที่จะสังหารราชาเซียนทุกคนที่อยู่ที่นี่ ต่อให้เป็นในสายตาของดินแดนต้องห้ามเช่นพวกเขา ตัวตนของหลิงฮั่นก็เปรียบเสมือนเทพมารตอนนี้นอกจากดินแดนต้องห้ามที่ปลีกตัวไปอยู่อย่างสันโดษแล้ว ไม่ว่าขุมอำนาจไหนก็ต้องรับรู้ถึงชื่อเสียงอันโจษจันของหลิงฮั่นไม่กี่เดือนถัดมาเหล่าประมุขของดินแดนต้องห้ามก็ขอตัวกลับ แต่รุ่นเยาว์ที่พวกเขาพามาด้วยก็ยังอยู่ต่อ และได้รับคำสั่งให้สร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับหลิงฮั่นเอาไว้ มีสตรีงดงามราวกับเทพธิดาหลายคนที่ยินยอม ที่จะพลีกายกับหลิงฮั่น หลิงฮั่นไม่ได้สนใจพวกนาง หลังจากทะลวงผ่านระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงสุดแล้ว สิ่งแรกที่เขาทำคือ สลักรูปแบบอาคมก้าวประสานพินาศใหม่ จากเดิมที่เคยสลักได้ 27 รูปแบบ ตอนนี้เขาสามารถสลักเพิ่มขึ้นได้เป็น 99 รูปแบบจำนวนมากมายขนาดนี้ทำให้เซียนหมิงสิ้นตกตะลึงจนไร้คำพูด เพียงแต่ว่าต่อให้เป็นรูปแบบอาคมสังหารทั้ง 99 ก็ยังไม่ทำให้เขาแข็งแกร่งพอ ที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเซียนระดับต้น การสู้ข้ามระดับไปยังระดับสร้างสรรพสิ่งนั้นเป็นเรื่องยากมาก เนื่องจากเมื่อใดที่บรรลุเป็นเซียนแล้ว พลังต่อสู้ที่ปลดปล่อยออกมาจะแข็งแกร่งจนสามารถสั่นสะเทือนได้ แม้กระทั่งสวรรค์และปัตตภีหลิงฮั่นบ่มเพาะพลังอย่างต่อเนื่องไม่หยุด ด้วยเม็ดยาที่เขาคิดค้นขึ้น ได้ทำให้พลังบ่มเพาะของเขาบรรลุเป็นระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงสุดชั้นสูงสุดแล้ว วันเวลาค่อยๆผ่านไป ดินแดนต้องห้ามแปดศิลาเงียบหายไปโดยสิ้นเชิง การตายของราชาเซียนทั้งสองส่งผลให้พวกเขาหวาดกลัวจนไม่กล้าลงมือแก้แค้น พริบตาเดียวเวลาก็ผ่านไปแล้ว3 ปีจักรพรรดินีควบแน่นดวงดาวได้ถึง 9,999,999 ดวง ซึ่งห่างจากขีดจำกัดที่แท้จริงของระดับสายน้ำนิรันดร์เพียง1ดาว เพียงแต่เมื่อมาถึงจุดนี้ต่อให้เป็นจักรพรรดินีที่มีแก่นกำเนิดนิรันดร์ก็ยังต้องพบกับคอขวด นางไม่สามารถไปถึงก้าวสุดท้ายได้ นางเก็บตัวบ่มเพาะภายใต้ต้นวัฏสงสารและตัดสินใจว่าจะไปถึงก้าวสุดท้ายนี้ให้ได้ หลังจากกลับมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว วาสนาที่สตรีศักดิ์สิทธิ์ได้รับจากนกอมตะสวรรค์ ราชาเซียน3ตัว ก็กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง แถมด้วยการสนับสนุนจากเม็ดยาและต้นวัฏสงสารทำให้พลังบ่มเพาะตอนนี้ของนางบรรลุเป็นระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงสุดเป็นที่เรียบร้อย และกำลังจะทะลวงผ่านสู่ระดับเซียน นางไม่คิดที่จะขัดเกลาพลังให้บรรลุขีดจำกัดของระดับสายน้ำนิรันดร์ทางด้านของพวกติงผิงและจิ๋วเหยานั้น พวกเขาบรรลุเป็นระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นต้นแล้ว มีเพียงจักรพรรดิพิรุณคนเดียวที่มีพัฒนาการที่โดดเด่น โดยการบรรลุเป็นระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูง แถมยังผสานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ทั้งสองเป็นสายน้ำนิรันดร์ขั้นสูงแล้วด้วยเช่นกัน ถือว่าข้าโชคดีไม่น้อย การแลกเปลี่ยนสมบัติก่อนหน้านี้ แม้จะได้แร่โลหะเซียนมาไม่มาก แต่ข้าก็ได้โลหิตสีชาติ และแร่ม่วงศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เมื่อรวมกับขนนกอมตะสวรรค์ที่ได้มาก่อนหน้านี้นานแล้ว ก็เหลือเพียงแค่เขามังกรแท้จริงเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เอาไว้หลังจากข้าบรรลุเป็นระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสมบูรณ์ แล้วค่อยไปหาหลงเซียงเย่โดยไวเพื่อให้นางพาเขาไปยังตระกูลหลงก็แล้วกัน เมื่อเขาได้เขามังกรแท้จริงมา ข้อตกลงที่ให้ไว้กับจักรพรรดิเพลิงอัศนีจะได้สิ้นสุดลงเสียที เพียงแต่ว่าครั้งนี้ไม่มีหูนิ้วนำทาง เพื่อเป็นการรับประกันว่าจะไม่หลงทางในความมืดมิดเหมือนก่อนหน้านี้ เขาจึงต้องมีพลังบ่มเพาะระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสมบูรณ์ เขากินเม็ดยาสะสมพลังปราณและขัดเกลาพลังบ่มเพาะใต้ต้นวัฏสงสารทุกวัน 2 เดือนต่อมาหลิงฮั่นปรากฏตัวออกมาจากหอคอยทมิฬและเหาะเหินขึ้นสู่ห้วงอวกาศพริบตานั้นเอง เมฆสีดำได้ก่อตัวขึ้น และมีเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องก่อนจะมีทันสายฟ้าสวรรค์ผ่านลงมา